วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับ แต่จะเชิญชวนพวกเรามาร่วมจูนจิตกลุ่ม เพราะว่าได้รับสัญญาณขอให้นำจูนจิตให้ทุกคนที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ เขียนพรคนละหนึ่งข้อ แล้วก็อธิษฐานจิตจูนจิตร่วมกันนะครับ ก็เลยเป็นที่มาใน session ของการจูนจิตกลุ่มพลังเนรมิต เราจะเริ่มจูนจิตกลุ่มพลังเนรมิตใน session พิเศษนี้ วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ เวลา สองทุ่มถึง ห้าทุ่มโดยประมาณนะครับโค้ชตุ๊กตาจะมาเปิดใจเผยเคล็ดลับการวางใจ หลายคนถามกันมามากนะครับว่าจะวางใจอย่างไรให้เราได้ผลลัพธ์ ให้เรารู้สึกได้รับแล้วตามกฎแรงดึงดูดที่บอกว่าให้เชื่อขอรับนะครับ การวางใจที่ดี การวางใจในคลื่นความถี่ของพลังเนรมิตเป็นอย่างไร โค้ชตุ๊กตาก็จะมาถ่ายทอดเคล็ดลับสุดยอดความรู้นี้ให้กับเรา หลังจากนั้นก็จะเป็นการถ่ายทอดเทคนิคขั้นสูงของการสร้างพลังอธิษฐานจิตร่วมกันนะครับ คนตั้งแต่สองคนมารวมกันจะเกิดพลังที่สาม ถ้าคนสามคนมารวมกัน พลังที่สามนั้นก็จะยิ่งเชื่อมมาถึงจิตพวกเราสร้างพลังเนรมิตในสิ่งที่เราต้องการ เทคนิคการอธิษฐานจิตนั้น ผมก็จะถ่ายทอดเคล็ดลับความรู้นี้ให้กับพวกเราทุกคนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะร่วมอธิษฐานจิต ผ่านการจูนจิตกับจิตเหนือสำนึกร่วมกันนะครับ แล้วพอถึงเวลาเราอธิษฐานจิตร่วมกันนั้น ทุกคนก็จะเขียนพรคนละหนึ่งข้อที่ต้องการ มันเป็นการสร้างพลังโฟกัส อะไรที่เป็นเรื่องที่เราปรารถนาทำให้ชีวิตของเราติดลมบน เขียนพรข้อนั้นลงในกระดาษที่คุณเตรียมไว้ หรือใครมีสมุด Action Plan หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่ยกใจเราทำให้กับทุกคนนะครับ ก็นำมาเขียนร่วมกันได้ ก็จะเพิ่มพลังอภิจิต พอถึงเวลาที่เราจูนจิตร่วมกันนั้น ก็จะนำทุกท่านเข้าสู่คลื่นความถี่ที่เรียกว่าพลังเนรมิต บางท่านเรียกว่า The Source บางท่านเรียกว่ามหาปัญญา ก็จะเกิดพลังที่เข้มข้น และพลังที่เข้มข้นนั่นเองเนี่ยจะมอบความรู้สึกสมหวังสมปรารถนาให้กับเรานะครับ และเมื่อเรามีคลื่นพลังงานรวมเป็นหนึ่งเดียวกับพลังมหาปัญญา เราจะเข้าถึงสิ่งที่เรียกว่าศักยภาพอันบริสุทธิ์ เมื่อเราเข้าถึงศักยภาพอันบริสุทธิ์ เราจะรู้สึกถึงความเป็นไปได้ ขีดจำกัดต่างๆที่เราขีดเขียนไว้ ก็จะลดลง นั่นคือการสื่อสารโดยตรงกับจิตใต้สำนึกของเรา ซึ่งได้รับการช่วยเหลือจากจิตเหนือสำนึกนั่นเองนะครับ ท่านที่สนใจเข้าร่วมเซสชั่นนี้ในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ สองทุ่มถึง ห้าทุ่มนะครับ สอบถามไปที่ ไลน์ แอดโค้ชตุ๊กตา สมัครลงทะเบียนได้ ในราคาสุดพิเศษ สุดพิเศษจริงๆนะครับ และเป็นเลขมหัศจรรย์ สองพันแปดร้อยแปดสิบ บาท